สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุง คุณลุงนั่งปั้นอิหยังน้อจ้านี่
สวัสดีครับ ปั้นเชื้อเห็ดปลวก
ฮะ
ปั้นเชื้อเห็ดปลวกจ้า
นึกว่าเฮ็ดไข่เค็มเดะนี่
เฮ็ดให้มันเข้ากันกับ ถาดไข่
เอามาวางไว้แล้วสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เอาไปอบ อันนี้ก็เป็นเป็นเชื้อที่ เอาเชื้อจากจากเนี่ย เนี่ย อืม เชื้อเห็ดปลวก อันนี้เชื้อจากดอกโดยตรงเลยครับ อันนี้เป็นเชื้อจากจากเจ้าปลวก เขาก็มาผสมกับห้ำ ห้ำก็คืออาหารอาหารเห็ด
หมักไว้บ่
อันนี้ก็ไปไปอบให้ให้เชื้อให้เชื้อเดิน ให้เชื้อเดินเต็มก้อน เพราะว่า ถ้าเชื้อเดินเต็มก้อนแล้ว อาจสิ คล้ายๆกับว่าให้เขากินอาหารในก้อนนี่แล้วก็พอพออาหารอาหารในก้อนนี่มีมีเชื้อขึ้นเบิด เราก็ เอาไปอบพออบแล้ว เชื้อเดินเต็ม พอเดินเต็มเสร็จ ก็เอาไปผึ่งลม ให้เชื้อมันแห้ง ก็เก็บเอาไว้ได้เก็บไว้ใช้ได้ บัดนี้เราอยากไปใช้ตรงใดเราก็ไปขุดหลุมแล้วก็เอาตัวนี้ไปหยอด หม้องที่มีปลวกอยู่นั่นแหละ
บัดนี้ระยะเวลาเท่าใดล่ะจั่งสิได้กินดอกมัน
ได้กินดอกอิหยังก็ปีหนึ่งพู้นแหล้ว ถึงฤดูมันออกพู้นแหล้ว
และแล้วเขาใช้ระยะใดในการที่จะเอา เอาไปขยายพันธุ์
ระยะใดหมายถึงอิหยัง
หมายถึงหน้าฝน หน้าร้อน หน้าหนาว จั่งซี้
อ๋อก็ตอนที่มันมีเชื้อมันออกแล้วเราก็เก็บดอกมันเอาไว้แล้วเราก็มาเฮ็ดเชื้อ พอเฮ็ดเชื้อแล้ว เชื้อที่ได้มันก็สิเป็นเชื้อจากเห็ดจากดอกโดยตรงหรือว่าหรือว่าซั้นก็ไปไปเอาจาวปลวกมาจาวปลวกที่มันมีมันมีดอกเห็ด อยู่ในรังเขาเนี่ยอยู่ในจาวปลวกที่ ที่เห็ดบ่สามารถสิ โผล่ทะลุดินขึ้นมาได้ไอ้พวกนี้ปลวกสิเอาไปเป็นอาหารเบิด เพื่อเก็บไว้เป็นเป็นเสบียงเลยครับพอถึงฤดูกาลหน้าก็
อืม
เขาก็สิเอาดอกเห็ดมาอุณหภูมิพอเหมาะพอเจาะ แต่ถ้าเชื้อแบบก้อนๆจั่งซี้นี่ สามารถที่สิเอาไปเฮ็ด อ่า ไมโครไรซาหมายถึง เห็ดที่เกิดจากต้นไม้ที่มีปมราก ตระกูลวงนายางพวกนี้ พวกแคพวกอิหยังก็แล้วแต่เห็ด
ยางนาบ่แม่นนายาง <laughs>
เออ <laughs> ยางนา ไอ้เห็ดตับเต่า เห็ด เห็ดเข้าไค เห็ด เห็ดระโงกหมู่นี้
อืม
ตัวนี้ก็เฮ็ดได้
เฮ็ดแบบเดียวกันนี่บ่
ก็เฮ็ดแบบเดียวกันนี่แหละ หมายถึงว่าเอาเชื้อจากดอกของเขาอะมา
แล้วก็มาปั้น
มาผสมกับกับรำนี่แหละครับ
แบบนี้บ่ อ๋อ
หรือสิเอาเชื้อไปปั่นเลย ใส่น้ำแล้วก็
ไปราดเลย
ไปราดเลยก็ได้ ถ้าดอกดอกสดก็แฮ่งแต่ดี แต่ว่ามันสิต้องใช้ในปริมาณที่มันหลายแหน่จักหน่อย ส่วนมากแล้วคนเก็บนี่ ที่ ที่เห็ดมันบ่ได้ หมายความมัน มันมีไว้ให้กินบ่ได้ บ่ได้หลายอีกก็คือว่าพอคนเห็น คนเห็นเห็ด เขาบ่อยากไปเฮ็ดเชื้อเขาสิกินเบิดก่อน <laughs> หรือว่าซั้นก็
ซึ่งซึ่งเวลากินเบิดก่อนในธรรมชาตินี่มันเบิดบ่สมมุติ
มันบ่เบิดดอก เพราะว่ามันจะมีตัวดอกบานมันก็สปอร์ สปอร์มันก็สิร่วงลงในดินคือเก่า เพราะว่ายาม ยามเก็บเห็ดนี่ คนโบราณเขาบอกว่าอย่าไปเอาไอ้ ไอ้ ถัง ถังอิหยัง ถังพลาสติก ไอ้ที่มันตันตัน เขาให้เอากะต่าที่มันมีรู เพราะว่าดอกเห็ดมัน มันตกในใส่ในกะต่า กะต่ามันก็สิ แบบคล้ายคล้ายสปอร์มันก็สิทะลุกะต่าลงไปแล้วอยู่ใน อยู่ในดินต่อไป มันก็สิได้เป็น เขาเอิ้นว่า
ขยาย
มี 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 มีให้กินอีกปีหน้า
มีเชื้อ
มีเชื้อหลงเหลืออยู่ อย่าเก็บเบิด แต่ตัวนี้มันก็สิเก็บไว้ เก็บไว้ได้ ได้โดนเติบอยู่ เก็บแห้งแห้งเอาไว้ พอแห้งสนิทนี่สิเอาไปปั่นแล้วก็ไปผสมกันกับ เอ่อ ปลายข้าวก็ได้ แล้วไปเฮ็ดเป็น เป็นเชื้อแห้ง
ปลายข้าวกับรำอันใดดีกว่ากันน้อ
รำมันก็เป็นอาหาร มันก็เป็นอาหารทั้งคู่นั่นแหละ พวกน้ำตาล พวกอิหยัง พวกแป้ง พวกอิหยังจั่งซี้ แต่นั่นมันหมายถึงว่าถ้าผู้ใดเขาเฮ็ด เขามีวิธีการหรือว่ากรรมวิธีที่สามารถสิไปต่อยอดพัฒนาเป็นการ ขายเชื้อ เขาก็ต้องเฮ็ดไว้ได้ ให้ ให้
ต้องขยายได้ว่างั้นเถอะ
ให้เซฟ ได้
อืม
ให้เชื้อมันอยู่ได้นานนาน
สำหรับการขยายเชื้อเห็ดมื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ไว้พ้อกันใหม่ คลิปหน้าเด้อค่ะ ลุงสิได้เอา มาเฮ็ดให้เบิ่งอีกเด้อจ้า สวัสดีค่ะคุณลุงบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ช่องป้ากะลุงนำเด้อจ้า สวัสดีค่ะ